มาครับผมเข้าสู่การแข่งขันครับ สนามที่ สอง ของรายการ Moeth eSport สองพันยี่สิบห้า ครับ ในรุ่น Rookie
Start of the Argentine Grand Prix.
อยู่ที่สนามเทอร์มาสครับ สนามประเทศอาร์เจนตินาครับ มาดูลีลาการออกตัวของเดเวนาครับ ในอันดับที่หนึ่งครับ ออกสตาร์ทมาครับ โอ้แล้วโอซิ่งออกดีกว่าครับ ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับตอนนี้ครับโอซิ่งครับ อันดับสองเป็นเป็ดครับครับ โอ้แล้วนำหายเลยครับตอนนี้ครับ โอซิ่งมีโทษ long lap ติดตัวอยู่แล้วนะครับตอนนี้สำหรับโอซิ่งครับสองรอบครับโทษ long lap อันดับสองเป็นไมทีมครับอันดับที่สามเดวาเรนอาร์ครับอันดับสี่เคซีคิงอันดับห้าเป็นโอ้แล้วตอนนี้ครับอันดับสี่และอันดับห้าแย่งชิงกันโอ้โหมันมากครับตรงนี้มีกระแทกกระทั้งกันครับอันดับสองครับไมทีมครับเริ่มมีระยะห่างออกมาแล้วครับแล้วดูดมาครับเดวาเรนอาร์ครับดูดไมทีมขึ้นมาแล้วบังลายไว้ไม่ให้แซงครับแต่ไมทีมจะแซะครับแล้วเรียบร้อยครับเดเวนอาร์ล้มลงไปครับโอ้โหจังหวะนี้ครับอันดับสองครับไมทีมครับโอ้แล้วใครครับด้านหลังแทงเข้ามาครับโอ้แล้วออกนอกสนามไปเลยครับตอนนี้ไมทีมขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งครับอันดับสองเป็น เค ซี เป็ดครับไล่ตามมาอยู่ครับตอนนี้อันดับสาม เอ เซ โอซิ่งครับโอ้แล้วเบียดกันครับระหว่างไมทีมกับ เค ซี เป็ดครับโค้งนี้เป็ดโอ้โหแล้วเป็ดครับเสียบขึ้นมาขึ้นมาอันดับที่หนึ่งครับตอนนี้ เค ซี เป็ดครับและตอนนี้ครับโอซิ่งตามมาด้วยครับในอันดับที่สามครับไม่ไกลแล้วครับโอซิ่งกับไมทีมครับอันดับสี่เป็นไมกี้ครับอันดับห้า เค ซี คิงอันดับที่หกเดวเรนอาร์ครับแล้วโอซิ่งแซงขึ้นมาอันดับสองครับเสียบโค้งนี้ขึ้นมาแต่ไมทีมยังตามอยู่ติดๆเหมือนกันครับไม่ปล่อยให้ห่างครับโอซิ่งตามหลังเป็ดครับอยู่ ศูนย์จุดหก วินาทีส่วนไมทีมตามหลังโอซิ่งเพียงแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้นครับสวยครับสำหรับไมทีมครับโค้งนี้เอาละครับผมตอนนี้ระยะห่างเริ่มมีกันเยอะมากขึ้นครับส่วนทางด้านของเดเวนาครับหลังจากที่ล้มลงไปครับอยู่ในอันดับที่หกครับตอนนี้ตามหลัง เค ซี King อยู่ครับลึกลึกสุดใจเลยครับโอซิ่งครับลึกกว่าเป็ดครับเยอะเลยครับโค้งแรกแล้วมาแล้วครับใกล้กันแล้วครับตอนนี้มีกระปะทะกันนิดนึงโอซิ่งลายในครับเสียบมาแต่เป็ดครับออกมาได้ดีกว่าครับตรงนี้เป็ดครับยังบังลายไว้ครับโอซิ่งพยายามจะแซะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง วินาทีครับ มาดูโค้งนี้ โอซิ่งยกลึกมาแล้วเสียบเข้าลายใน ได้หรือไม่ได้ครับโค้งนี้โอซิ่งเข้าลายมาก่อนครับแล้วขึ้นมาอันดับหนึ่งครับ แซงเป็ดครับขึ้นมาครับ กลับขึ้นมาอยู่อันดับหนึ่งครับเอเซโอซิ่ง แต่เป็ดครับยังไม่ยอมครับ มาเหมือนกันครับ โอ้แล้วบานคู่ครับตรงนี้ยังได้อยู่ครับ แล้วเหมือนโอซิ่งจะแรงขึ้นไปเลยครับ ศูนย์จุดสี่ วินาทีครับโอซิ่งนำเป็ดครับอยู่เนี่ยครับยังอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า วินาทีครับ สำหรับเคซีเป็ดครับและโอซิ่ง พยายามตามไปอีกครั้งหนึ่งครับโอซิ่งครับ โอ้ตรงนี้ครับ โอซิ่งมาเสียจังหวะตรงนี้ครับ อ้าวแล้วเป็นทางด้านของไบรท์ครับ แซงไอแมนขึ้นมา โอ้พา เกซิการิโอและซิกบอยมาด้วยครับด้านหลัง ไบรท์ขึ้นมาอยู่อันดับเจ็ดครับ นี่ครับ ดูจังหวะของเกซิเอาแล้วไบรท์ล้มลงไปครับ โอ้โหหลังจากที่แซงไอแมนขึ้นมาก็เลยลงเอ้าแล้วกระแทกกันอีกครับตรงนี้ ระหว่างเกซิการิโอกับซิกบอยครับ นี่ครับซิกบอยครับ และตอนนี้โอซิ่งครับเวลาตามหลังอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดสาม วินาทีครับเมื่อกี้เห็นก่อนหน้านี้ตามไม่ถึง ศูนย์จุดหนึ่ง แล้วครับ แล้วไหลเข้ามาครับโอ้ลึกจริงๆครับโอซิ่งตรงนี้ โค้งก่อนสุดท้าย มาแล้วครับโอซิ่งครับ โอ้โหตรงนี้เวลาเลยลดลงมาเอาแล้วเคซีคิงครับล้มลงไปเป็นไรครับเนี่ยเคซีคิง ตกลงมาอยู่อันดับหกเลยครับสำหรับเคซีคิง โดนไมทีมแซงขึ้นมาครับ ไมทีมกลับขึ้นมาอยู่อันดับห้าครับตอนนี้หลังจากที่ล้มลงไปในโค้งสุดท้าย ตอนนี้ระยะห่างก็เหลืออยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด ศูนย์จุดเก้า ครับ สำหรับโอซิ่งและเป็ดครับ ไม่รู้ว่าใครจะมีแผนยังไงครับ แล้วโอซิ่งขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับหนึ่งนาที สามสิบสี่จุดห้าหนึ่งสี่ วินาทีครับ ไมทีมช้ากว่าโอซิ่งอยู่ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเจ็ด วินาที โอ้เวลาไล่เลี่ยกันมากครับ อันดับหนึ่งและสอง ไมกี้กดใหม่อีกแล้วครับ ตามหลังโอซิ่งอยู่ หนึ่งจุดสี่ วินาที ดูทางด้านของเดลวาเลนอาครับ sector สองแถบแดงมาครับเดล จากทีมวาเลนอาครับ คนนี้ อยู่กับการแข่งขัน Moeth eSport มาหลายปีแล้วครับสำหรับเดลวาเลนอาและก็ทีมวาเลนอาครับ มาดูโค้งสุดท้ายของเดล ขึ้นมาอันดับหนึ่งเลยครับเดลวาเลนอาครับหนึ่งนาทีสามสิบสี่จุดสี่แปดหนึ่งวินาทีครับ โอ้โหโค้งสุดท้าย สวยงามครับแล้วเร็วกว่าครับโอ้แล้วจะพยายามจะ แตะเข้ามาด้านในครับ กำลังแย่งชิงตำแหน่งอยู่กับ เค ซี King ครับ แล้วโค้งนี้โอ้โหเรียบร้อยครับกระแทกกับ เค ซี King ครับสำหรับเดวาเลนอาบาดออกมาด้านนอกครับ อันดับที่หกเหมือนเดิมนะครับสำหรับเดวาเลนอามาดูทางด้านของไมกี้ครับพยายามจะแซงไมทีมครับ โค้งขวาก่อนเข้าโค้งสุดท้ายแต่ไมทีมเข้าได้ดีกว่าครับแล้วแซงขึ้นมาในโค้งสุดท้ายครับ กลับขึ้นมาอยู่อันดับสามเหมือนเดิมครับสำหรับไมทีมอันดับสี่เป็นไมกี้ครับ โอ้ดูเดือดกันจริงๆครับและตอนนี้โอซิ่งก็ขึ้นมาหาเป็ดครับได้แล้วเหมือนกันครับตามหลังอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีเท่านั้นครับ พยายามหาช่องแซงครับเหยียบ curve มาตรงนี้ มีบาร์ออกไปนิดนึงครับ ไอแมนกับไบรท์ล้มลงไปครับ โอ้ตรงนี้นี่เคซีเป็ดครับนี่หนีโอซิ่งได้อยู่พอสมควรเลยครับ โอ้โอซิ่งบาร์ออกมาครับโค้งนี้ แล้วไบรท์โดนโทษ long lap ครับ ส่วนทางด้านของเดลครับแซงเคซีคิงขึ้นมาได้เรียบร้อย ส่วนทางด้านของดิสซี่ครับ หลังจากที่โดนคทาวุธแซงขึ้นมาครับ ตอนนี้ไล่ตามคทาวุธอยู่ ศูนย์จุดสาม วินาทีครับ ดูโค้งนี้ของดิสซี่ครับโอ้โห ตีครับแล้วคทาวุธกลับมาพอดีครับมาปะกันครับตรงนี้ คทาวุธก็ไม่ยอมครับดิซี่ใช้ลายในตรงนี้ครับบาดเข้ามาครับแล้วบาดออกไปด้านนอกคทาวุธ switch line กลับมาครับแซงคืนมาครับ โอ้ไม่ยอมกันจริงๆครับสองคนนี้ และไปทางด้านของคทาวุฒิครับที่นำอยู่แต่โดนดิซี่ดูดมาครับโค้งนี้ มาดูจังหวะนี้เร็วโอ้โหปะทะกันนิดนึงดิซี่ได้ไหลในครับ นี่ครับดูจังหวะนี้ครับปาดเข้ามาครับ ดิซี่ได้ไหลในครับ กระแทกกันไปนิดนึง โอ้โหตีกันมันจริงๆครับคู่นี้อันดับเก้าและอันดับทางด้านของไบรท์ครับ แย่งชิงอันดับที่แปดกับไอแมนเก้าสิบห้าอยู่ครับ ไบรท์พยายามจะแซงครับดูโค้งนี้ไบรท์โอ้โหแล้วกระแทกกันมาสองคันเลยครับ กระเด็นทั้งคู่ครับไอแมนล้มลงไปครับ โอ้เข้ากันแรงจริงๆครับ ส่วนทางด้านของเดวนาครับตอนนี้ไล่ตามไมทีมขึ้นมาเอาแล้วเรียบร้อยครับไมทีมล้มลงไปครับโค้งสุดท้ายก่อนเข้าเส้นชัยโอ้ ล้อหลังไปปัดหรือเปล่าครับ แล้วทำให้เดวนาขึ้นมาอยู่อันดับสามเลยครับ โอ้ไมทีมร่วงลงไปอันดับที่หกแล้วครับตอนนี้ เป็นทางด้านของ เค ซี King ครับตอนนี้ไล่ตามไมกี้แอนอยู่ครับ ตามหลังไมกี้แอนอยู่ หนึ่งจุดหนึ่ง วินาทีครับ ตอนนี้ระยะห่างระหว่าง เค ซี เป็ดครับและ เอ แซด โอซิ่งก็เริ่มลดลงมาเรื่อยๆครับจากสองวิกว่าตอนนี้เหลืออยู่หนึ่งวิครับ ส่วนทางด้านของซิกบอยครับไล่ตามไอแมนอยู่ครับ เกมซิการิโอล้มลงไปตอนนี้กำลังตามหลังไมกี้อยู่ครับ ศูนย์จุดสอง วินาทีครับ พยายามหาช่องเสียบอยู่เหมือนกันครับเดวเรนอาร์แล้วเสียบไมกี้แอนขึ้นมาครับ เหมือนเคซีคิงจะมาด้วยครับ ขึ้นมาอันดับสี่ครับเดวเรนอาร์ โอ้แล้วโอซิ่งครับตามหลังเคซีเป็ดครับอยู่ สองจุดเก้า วินาทีแล้วครับ โอ้เป็ดครับ ไปไกลแล้วตอนนี้ แล้วตอนนี้ไมทีมครับตามหลังโอซิ่งอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดสอง วินาทีครับ หนีไปเลยครับตอนนี้ เคซีเป็ดครับ และตอนนี้เป็นทางด้านของไม้ทีมครับ ที่กำลังไล่บี้อยู่กับ เอ แซด โอซิ่ง โอ้โค้งนี้ไม้ทีมเข้าดีมากครับ ดูการแย่งชิงอันดับที่สองครับ ระหว่าง เอ แซด โอซิ่ง และไม้ทีมครับ มีบานออกมาครับ แต่เข้าสวยครับตรงนี้ ไม้ทีม ยังคงตามหลังโอซิ่งอยู่ครับ หลักคองตัวเองไปเรื่อยๆครับ โอซิ่งก็บานครับโค้งนี้ อยู่กับไบรท์ครับ อันดับที่สิบ ตามหลังซิกบอยอยู่ครับ เหลือ ศูนย์จุดห้า วินาทีครับ ระหว่างเคซีเป็ดครับและโอซิ่ง โอซิ่งก็แซงไม่ได้ครับ เป็ดครับก็หนีไม่ออกเหมือนกันนะครับเนี่ย มีบาง sector ครับที่เป็ดครับทำได้ดีกว่าโอซิ่ง แล้วก็มีบาง sector ครับที่โอซิ่งทำได้ดีกว่าเป็ดครับครับ เวลาก็เลยอยู่กันแค่นี้ครับ ไม่มีใครแซงกันได้ครับ อันดับที่สิบพันอาวุธ อันดับที่สิบเอ็ดพ่อใหญ่แดงครับ สิบสองเป็นชิดเก้าสิบเจ็ด ดิสซี่ครับยังคงไล่ตามนิวอยู่ครับตอนนี้ โอ้แซงไม่ได้เหมือนกันครับ ดิสซี่ ชิดเก้าสิบเจ็ดครับอันดับที่สิบสอง ตามหลังพ่อใหญ่แดงอยู่ ศูนย์จุดแปด วินาทีครับ มีโทษลองแลบติดตัวด้วยสำหรับชิดเก้าสิบเจ็ดครับ ตอนนี้อันดับหนึ่งและอันดับสองนี่ทิ้งกันห่างเลยครับ สำหรับสุภกิจและกันตี้ สองวิกว่าๆแล้วครับ แล้วดิฟซี่โอ้โหตรงนี้ครับ มาออกไปด้านนอกนิดนึง ดูทางด้านของสุภกิจครับผู้นำอยู่ในตอนนี้ครับ นำอยู่เกือบสามวิแล้วครับสำหรับสุภกิจสามสิบเจ็ด นี่เข้ามาแข่งขันปีแรกก็โชว์ฟอร์มโหดเลยครับ สำหรับสุภกิจสามสิบเจ็ด เพื่อนๆในห้องออนไลน์ก็น่าจะเห็นฝีไม้ลายมือไปหลายครั้งแล้วครับสำหรับสุภกิจสามสิบเจ็ดครับขี่โหดจริงๆครับสิบครับ เอาแล้วเรียบร้อยครับดิซี่ครับโอ้โหไปปีนหญ้าครับ โอ้เรียบร้อยเลยครับตรงนี้ ล้มลงไปครับ โอ้อันดับร่วงเลยครับดิซี่ ตกลงมาอันดับที่สิบสองเลยครับ อันดับแปดครับอภิสิทธิ์เบนซ์หนึ่งสี่ ตอนนี้สุภกิจสามสิบเจ็ดครับนำกัตตี้ไป สี่จุดเจ็ด วินาทีแล้วครับ นี่ครับสุภกิจครับ นำไปสี่วิกว่าแล้วโอ้พี่แกขี่นิ่งจริงๆครับ นำยาวๆเลยครับ นี่ครับขี่ยาวๆเลยครับ ตอนนี้ระยะห่างก็เริ่มที่จะห่างกันพอสมควรแล้วครับในแต่ละอันดับครับมีแค่โจเอ็กดีครับ ที่กำลังตามหลังลมโชยอยู่ ศูนย์จุดเจ็ด วินาทีครับ มาแล้วครับ โจเอ็กดี กำลังมองหาเคซีลมโชยแล้วครับ จะแย่งโพเดียมจากลมโชยได้หรือเปล่าครับเดี๋ยวมาดูกันครับ และตอนนี้อันดับที่หนึ่งเข้าเส้นชัยไปเรียบร้อยแล้วครับสำหรับสุภกิจครับ อันดับสองเป็นกัตซี่ครับอันดับสามครับลมโชยอันดับสี่เป็นโจเอ็กดีครับอันดับห้าโดเวนอาร์ครับอันดับที่หกบักเติ้ล